เมื่อกี้ตัว L นี่มีตัว R ครับเนี่ยเห็นไหมครับจุดเล็กๆน้อยๆเราจะดูได้ว่ามันโดนมาหรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook นะเพจรถสวยศรีราชานะครับไปติดตามกันได้นะสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดเลยใครที่สนใจนะครับกดปุ่มติดตามสีแดงๆที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดนะครับแค่นี้นะเวลากดเนี่ย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นที่มือถือเลยนะครับ อย่างน้อยเราก็จะไม่พลาดนะถ้าเราตั้งใจจะซื้อรถสักคันนะครับสำหรับวันนี้ ผมมีรถนะครับขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดเลยรถไปทำฟู้ดทรัค ขายพวกอาหารนะครับจอดขายต่างๆนะครับซูซูกิแครี่นะครับที่เขาหากันนะสภาพสวยๆหายากนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าสภาพเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันครับเป็นไงบ้าง ไป ลองเคาะดูก่อน เห็นไหมครับเสียงบางๆเลย เนี่ยฟังเสียงครับรถไม่มีโดนเลยคันนี้ เห็นไหม สวยนะครับ ข้างหลังเป็นหลังคานะครับ ตรงนี้ใครไปขนของเนี่ยสบายเลยนะข้างบนเปิดได้นะครับตรงนั้นก็เปิดรับลมได้ เห็นไหมผมว่าหลังคาอย่างเดียวนี้ก็หลายพันแล้วนะมาดูพื้นกระบะครับ ยังใส่ปิ๊งอยู่นะ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนไอ้กระบะพวกนี้มันเปิดออกไปได้นะครับจริงๆอ่ะคนใช้แครี่จะรู้นะครับมันเปิดออกไปได้ทั้ง3ด้านเลยนะครับแครี่เนี่ยมันดีตรงมันไม่มีรอยล้อปูดขึ้นมานะครับซุ้มล้อนะครับมันจะทำให้เสียพื้นที่บรรทุกนะ อันนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อ ไปลองเคาะดู เห็นไหมเสียงบางๆครับไม่ต้องห่วง สภาพสวยๆหายากแครี่อ่ะเพราะเขาไปบรรทุกหนักกันทั้งนั้นครับ คันนี้ถือว่าไม่เคยบรรทุกหนักนะ เดี๋ยวเรามาชมภายในหน่อย เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ ภายในถือว่ายังสวยมากนะครับผมบอกให้ผมเจอแครี่มาหลายคันนะ ผมจะรู้ดี เห็นไหมครับ ถือว่ายังสวยอยู่เลยเบาะเบอร์เดิมไม่มีขาดเลยนะครับคันนี้ เห็นไหม พรมเพิ่มสะอาดนะครับหลังคาโอเคนะ แผงประตูเป็นไงแผงประตูก็สวย แอร์เย็นปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นไงบ้างไปดูห้องเครื่องครับ ดูคันหน้าก่อนครับรถทุกคันเห็นไหมเราถ้าเกิดเราสังเกตดีๆมันจะมีตัว L นะครับ ดูคานหน้าครับ ถ้าคานหน้าเดิมเนี่ยแปลว่ามันไม่โดนนะมันบอกเราได้นี่สติ๊กเกอร์เดิมนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เลย เห็นไหมเมื่อกี้ตัว L นี่มีตัว R ครับเนี่ยเห็นไหมครับจุดเล็กๆน้อยๆเราจะดูได้ว่ามันโดนมาหรือเปล่าเพจเพิด อยู่ปกติครับรอยแต้มต่างๆเห็นไหม ดูเลยตัวถัง แต่เครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์อันนี้ผมให้ดูตัวถังก่อนมองไปลึกๆเห็นไหมครับ มันก็เป็นสันเป็นคมปกติเลยนะ ดูหม้อน้ำครับใหม่เอี่ยมเลยรถคันนี้ รถปี 12นะครับมันก็ยังใหม่อยู่ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับไปดูมียงมีเยิ้มอะไรเปล่า เห็นไหมครับ เครื่องยนต์อยู่นี่นะ แครี่ทุกคันจะติดแก๊สมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องตกใจนะ คนใช้แครี่จะรู้ดีแก๊สโรงงานปลอดภัยอยู่แล้วครับ ไม่ได้มาติดกันเองเห็นไหมครับห้องเครื่องสวย สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นซูซูกิแครี่นะครับเครื่อง 1.6 เบนซินนะครับปี 2012 สำหรับคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 158,000 เท่านั้นใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยสภาพสวยๆรุ่นนี้หายากมากนะครับผมบอกเลยนะครับคานเคินหน้าเดิมหมดนะครับเมื่อกี้ที่ผมพาไปชมนะเครื่องไม่มีเยิ้มเลยผมขายอยู่ที่ 158,000 เท่านั้นสำหรับใครสนใจโทรมาได้นะครับที่ 089-405-0202 เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ